พี่น้องข้าราชการกรมศิลปากรที่รักทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสสื่อสารกับพวกท่าน ในเรื่องของการเรียนผ่านระบบทางไกล หรือ e-learning Program ซึ่งเป็นโครงการที่ กรมได้คิดขึ้นเพื่อที่จะเสริมสมรรถนะจำเป็นให้กับข้าราชการของกรมทุกคน เป็นที่ทราบกันเป็นอย่างดีว่ากรมศิลปากรนั้น เป็นกรมที่มีความโดดเด่น ในเรื่องของงานวิชาการที่มีความลุ่มลึก ไม่ว่าจะเป็นงานด้านโบราณคดีพิพิธภัณฑ์ งานด้านช่าง ประกอบด้วยสำนักช่างสิบหมู่และสำนักสถาปัตยกรรม งานด้านภาษาหนังสือคือหอสมุดหอจดหมายเหตุและสำนักวรรณกรรม ตลอดจนงานด้านดุริยางคศิลป์ก็คือสำนักการสังคีต และโดยเหตุที่กรมศิลปากรเป็นกรมที่มีความลุ่มลึกทางวิชาการนี้เอง ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าเรามีความพิเศษไม่เหมือนกับกรมหรือส่วนราชการอื่นๆ นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งเราอาจจะ ไม่ได้ค่อยฝึกฝนหรือพัฒนา ความรู้อันเป็นความรู้จำเป็นสำหรับส่วนราชการทั่วไป ผมขอยกตัวอย่างในเรื่องของงานระบบสารบัญหรือการร่างหนังสือ ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นทั้งการติดต่อกันภายในกรมแล้วก็การทำหนังสือติดต่อกับหน่วยงานภายนอก โดยเฉพาะวัดวาอารามต่างๆเนี่ยกรมจำเป็นอยู่เองที่จะต้องมีการประสานงานโดยระบบหนังสือทางราชการ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยการทำหนังสือหรือการร่างหนังสือพวกนี้ เราจำเป็นจะต้องมาเสียเวลากับการแก้ไขกันหลายครั้งแล้วก็หลายหน ซึ่งมันทำให้เราเปลืองเวลาไปกับภารกิจพวกนี้มาก ผมจึงเห็นว่าน่าจะมีการเรียนในเรื่องของการร่างหนังสือการเขียนหนังสือทางราชการเพื่อติดต่อกับหน่วยงานหรือว่าวัดต่างๆซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนอยู่พอสมควรทีเดียว คราวนี้ในการอบรมในโลกสมัยใหม่ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาเรียนกันในห้องเรียนแล้ว เราจึงคิดที่จะทำโปรแกรม e-learning นั่นแปลว่ากรมจะเชิญผู้เชี่ยวชาญทั้งภายนอกและภายในกรมของ เองในแต่ละเรื่องมาสอนท่านผ่านระบบทางไกล ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้ตามความสนใจ ในหลักสูตรแรกเนี่ยเราจะทำการเรียนการสอนกันเรื่องงานสารบัญหรือหนังสือราชการ หลังจากนั้นผมจะเพิ่มเติมความรู้ให้กับพวกท่านในเรื่องของงานพัสดุ งานคลัง การจัดซื้อจัดจ้าง เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ ส่วนราชการทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมไหนก็ต้องทำ แล้วอาจจะมีในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโบราณสถาน อาจจะมีกฎหมายที่ควรรู้สำหรับข้าราชการทั่วไป ความรู้เหล่านี้เราจะจัดเป็นรายวิชาหรือเป็นหลักสูตร ซึ่งทุกท่านไม่ต้องเข้ามาเรียนครับ ท่านสามารถที่จะเปิดคอมพิวเตอร์ที่สำนักงานของท่านแล้วก็เรียนได้ ตอนนี้มันเป็นการเริ่มต้นในแนวคิดอันนี้ ใหม่ๆอาจจะมีการขลุกขลักในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆบ้าง แต่กรมจะเสริมและเติมเต็มให้กับท่านในปีต่อๆไป ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลักสูตรเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์ ซึ่งก็คงเป็นประโยชน์จริงๆนั่นแหละ อยากให้พวกท่านได้เข้ามาสมัครเรียนกันมากๆ แล้วเราก็จะมีวิธีการวัดผลว่าก่อนท่านเข้ามาอบรมเนี่ย ท่านมีความรู้พื้นฐานในเรื่องเหล่านี้ขนาดไหน และเมื่ออบรมไปแล้ว ท่าน ได้รับความรู้เพิ่มเติมอย่างไร ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าท่านจะก้าวไปสู่ตำแหน่งไหน ชีวิตราชการจะก้าวหน้าไปอย่างไร ความรู้พื้นฐานเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นที่จะส่งเสริมท่าน เมื่อส่งเสริมท่านก็เท่ากับส่งเสริมกรม เพราะฉะนั้นการเรียนผ่านระบบทางไกลหรือ e-learning โปรแกรมนี้นั้น ต้องขอขอบคุณทางกบบ.ร่วมกับทางสำนักบริหารกลางหลายหน่วยงานด้วยกัน แม้กระทั่งกลุ่มเผยแพร่เองก็ช่วยกัน เป็นประโยชน์เป็นความรู้สำหรับพวกท่าน ผมหวังว่าโปรแกรมนี้จะได้รับการ เริ่มต้น แล้วก็จะเข้มแข็ง หากแม้นท่านมีความประสงค์ที่จะเรียนรู้ในเรื่อง สรรพวิชาการต่างๆอื่นๆนอกเหนือจากหลักสูตรที่ผมกล่าวไปแล้ว ท่านก็สามารถแจ้งความประสงค์มาได้ หากว่ามีผู้สนใจมาก เราก็จะเปิดการอบรมเป็นหลักสูตรต่อๆไป นะครับ โลกปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนแปลงไป เทคโนโลยีได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ผมเชื่อว่าถึงแม้กรมศิลปากรจะมีภาระหน้าที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์และสืบทอด แต่กรมศิลปากรเองก็จะไม่ยอม ตกหรือไม่ยอมตามไม่ทันเทคโนโลยีต่างๆ เราจะเป็นกรมซึ่งประสานการอนุรักษ์เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างเช่นโครงการที่บอกครับการศึกษาทางไกลอันเนี้ยเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเพิ่มสมรรถนะให้คนของเราผ่านระบบเทคโนโลยี แล้วก็ในโอกาสนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการที่กรมคิดเพื่อให้ทุกท่านได้เข้ามาฝึกอบรมเนี่ย จะเป็นประโยชน์กับท่าน ทั้งในวันนี้และในวันข้างหน้าขอบพระคุณครับ